เป็นไรไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลืมต่อภาษีพรบนะคะ อันเนี้ยมีปัญหาแน่นอน แต่สิ่งสำคัญนะคะ การต่อภาษีพรบนะคะ จริง ๆ แล้วเราสามารถต่อได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ก็คือสามารถต่อได้ก่อนที่จะหมดนะคะ ประมาณ เก้าสิบ วัน อันนี้สามารถต่อได้เลยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราลืมล่ะ จะทำอย่างไรนะคะ จะมีค่าปรับค่าเบี้ยค่าทวงถามหรือเปล่ามีแน่นอนเนาะเวลาที่เราเอ่อเลยจากวันที่หมดภาษีไปแล้วนะคะ อันนี้เขาจะมีค่าปรับแน่นอนนะคะ นับเป็นเดือนไปนะคะ หรือว่าเอ่อจะเสียค่าปรับนะคะอยู่ที่ร้อยละหนึ่งต่อเดือนนะคะ ว่าเราขาดไปแล้วทั้งหมดกี่เดือนเนาะสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา ขับรถไปโดยที่ภาษีพรบหมดนะคะ อันนี้อันตรายมากๆเลยนะคะ โดนตำรวจเรียกแล้วโดนค่าปรับแน่ๆนะคะ สูงสุดถึง สองหมื่น บาทเลยนะคะ อย่าลืมนะสิ่งสำคัญห้ามลืมนะจ๊ะ ต่อได้ก่อนเป็นการดีที่สุดเลย อย่าลืมนะคะ อยากได้ความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามพี่เอไว้ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆนะคะ ในการใช้รถไถถนนนะจ๊ะ